แตะน้ำครับผม อ่า ครับผม ตัวนี้ถ้าสมมติว่า อันนี้สมมติเป็นคู่ใหม่เลยนะฮะ ก็คือเสียบน้ำยาแค่นี้เลยฮะหนึ่งสองสามแค่นี้เลยฮะ
สามหยด
หนึ่งสองสาม
ครับผม แล้วก็ขัดได้เลย นี่ครับผม ให้ฟองออกมาอย่างนี้ได้เลยฮะ
มีเทคนิคการขัดอะไรพิเศษไหมครับ
ไม่มีครับผมก็คือปัดไปได้เลยฮะตามใจชอบตรงไหนสกปรกคือเราขัดได้เลยฮะใช่ครับผม
ธรรมดา โอเค
เพราะว่าแปรงขนสัตว์ตัวเนี้ยมันไม่กัดเนื้อผ้าและเนื้อหนังอยู่แล้วฮะ ใช่ครับผมแต่ถ้าแปรงซักผ้านี่แนะนำว่าอย่าเด็ดขาดเลยครับผมนะฮะเราจะทำความสะอาดทีละฝั่งครับผม ตรงที่เป็นคราบสกปรกก็ขัดแรงได้เท่าที่ต้องการเลยนะฮะนี่ฮะแล้ววิธีทำความสะอาดคือ
อันนี้สินค้ายี่ห้อชื่ออะไรครับเนี่ย
เป็น WILKINS ครับผมจากเยอรมันฮะอืม
วีคินจากเยอรมันอ่าโอเค
ตัวนี้เราเวลาเราเช็ดเนี่ยเราจะบิดข้อนิดนึงนะฮะ อ่า เหมือนบิดบิดหมาดๆให้ฟองที่เป็นสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาจากรองเท้าเรานะฮะแป๊บเดียว อย่างนี้ได้เลยฮะ
โอ้สะอาดเลยสะอาดขึ้นมาทันทีเลย
นี่ครับผม ตรงนี้เราก็เปลี่ยนด้านทำได้เลยฮะนี่อย่างตัวเชือกเราก็ไม่ต้องถอดออกมาฮะเราขัดทับไปได้เลย
โอ้โหง่ายเลย
ใช่ครับผม
ไม่ต้องแกะ
ใช่ครับผมพอฟองรู้สึกฟองน้อยใช่ไหมฮะไม่ต้องใส่น้ำยาเพิ่มฮะใส่น้ำพอ
อื
นี่ครับผม
ม
ฟองกลับมาเยอะแล้วฮะเพราะฟองมันจะเข้มข้นอยู่ในแปรงเราอยู่แล้วครับผม
อืม
อ่าขัดไปได้ทุกส่วนเลยฮะ ตัวนี้รับรองว่าหนึ่งไม่ตกค้างครับผมสองคือไม่กัดเนื้อผ้าฮะ
ไม่ต้องออกแรงมาก
ใช่ครับผมปัดปัดไปให้ตรงให้มันสะอาดแค่นั้นเองฮะ แล้วก็เช็ดออก บิดนิดนึงฮะเนี่ยบิดบิดหน่อยๆบิดข้อมือหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะแค่นี้ได้เลยฮะ
เมื่อกี้มีแนะนำว่าถ้าอะไรนะถ้าเป็นหนังอย่างอื่น วิธีการ
อ๋อถ้าเป็นหนังกลับใช่ไหมครับผมถ้าสมมติตรงนี้เป็นหนังกลับนะฮะ
หนังกลับ
เราจะทำความสะอาดอย่างนี้ฮะวิธีปัดคือจะไม่ได้ปัดกระจายฮะเราปัดไปทางเดียวอย่างนี้ฮะ
โอเค
อย่างนี้ครับผม
ถ้าเป็นหนังกลับ
ปัดทีละส่วนอย่างนี้ได้เลยฮะ แล้วก็คือเพราะว่าหนังกลับมันจะมีฤทธิ์อมน้ำและสิ่งสกปรกไว้ฮะ เสร็จปุ๊บถ้าเราทำอย่างเงี้ยสิ่งสกปรกจะไม่กระจายฮะแล้วปัดไปทางเดียวอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ซับอย่างนี้ฮะ
กับหนังแคนวาส
ใช่ครับผมหนังแคนวาสเออมันเป็นผ้าแคนวาสมันจะแบบซึมน้ำเร็วหน่อยฮะ
หนังแคนวาสหนังกลับใช้วิธีแบบนี้ โอเค
ถ้าเกิดเราปัดกระจายเนี่ย มันจะไม่เหมือนผ้าพวกนี้ คือมันจะความไอ้พวกความสกปรกมันจะไปซึมอยู่ตามแบบหนังกลับกับพวกผ้าแคนวาสฮะ
แล้วก็อะไรนะห้ามตากแดดจัดใช่ไหม
ใช่ครับผมห้ามตากแดดจัดครับผมคือแดดถ้าเราจะตากได้ก็คือหลังบ่ายสามเป็นต้นไปนะฮะใช่ครับผมจะเป็นแดดที่ไม่ทำร้ายรองเท้าเราฮะ
อ่า
มันจะเป็นแดดอ่อนๆฮะเหมือนเวลาที่เราไปวิ่งจ็อกกิ้งช่วงเย็นอย่างเงี้ยฮะอ่าผิวจะรับวิตามินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่วงเช้านี่ยังไงผิวก็เสียฮะ
โอเค
เนื้อผ้าเนื้อหนังก็เหมือนผิวผิวมนุษย์นี่แหละฮะคือต้องรักษามัน
เอ๊ะแล้วลิ้นข้างในเราทำความสะอาดได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้ครับผมก็คือเราถอดเชือกได้เลยฮะ แล้วก็
วิธีการเดียวกันใช่ไหม
สัตว์วิธีการเดียวกันใช่ครับผม
อ๋อเพราะบางทีลิ้นรองเท้ามันสกปรก
ส่วนตัวพื้นเนี่ย ตัวพื้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติแปรงตัวนี้เข้าไม่ได้เราสามารถใช้แปรงแปรงสีฟันขนอ่อนนะฮะ
ไม่ใช่รองเท้า
ใช่แล้วใส่น้ำยาสักหยดหนึ่งแล้วขัดข้างในได้เลยครับผม
โอเค โอเค เพราะว่าบางคู่ของพี่อ่ะมันถอดลิ้นไม่ได้
ใช่ครับผม
แต่บางคู่ถอดได้อันนี้ก็ไอ้ไอ้ถอดได้ก็ง่ายไปอ่า
ครับผม ครับผม ฮะอันนี้จะเป็นร่องก็
แล้วอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้เราต้องเก็บยังไงคะหลังจากใช้แล้ว
อ๋อ วิธีทำความสะอาดตัวผ้าไมโครไฟเบอร์กับแปรงขนสัตว์นะฮะ เราแค่ขยี้น้ำเปล่าพอฮะ ไม่ต้องใส่ผงซักฟอกหรือไม่ต้องใส่น้ำยาล้างจานเลย ใช่ฮะ
แล้วก็ไปตากในที่ร่ม
ตากไว้ที่ร่มได้เลยครับผมตากลมผึ่งลมไว้เฉยๆก็พอฮะใช่
อืม
ตัวพื้นโฟมเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าคราบมันหนักๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสามารถใช้แปรงตัวนี้ได้ เป็นแปรงที่เหมือนแปรงซักผ้าทั่วไปแข็งๆฮะแต่ตัวแปรงแข็งเนี่ย
อ๋อ
ห้ามโดนเนื้อหนังหรือเนื้อผ้าเด็ดขาดครับผม
อ๋อเฉพาะหนักๆเช็ด
ใช่ผมค่าคราบหนักๆใช่ครับผมตรงพื้นตรงแบบเนี่ยเขาเรียกพื้นโฟมฮะพื้นโฟมรองเท้าเป็นส่วนเดียวที่สามารถทนแรงกระแทกและทนแรงเสียดสีได้เลยฮะ
แข็งแข็ง
อ๋อ
ใช่ ครับผมเนี่ยฮะแค่นี้เลยฮะสะอาดเลยฮะ ไม่ต้องล้างน้ำเปล่า
อืม
อย่างนี้ครับผม มันก็จะหมาดๆชุ่มๆนิดนึงตากลมไว้สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็แห้งครับผม ใช่
แล้วและไอ้เซ็ตที่เราขัดขัดเมื่อกี้นี่คือ
คือเซตนี้ครับผมเป็นตัว
เล็กธรรมดา
ใช่ครับผม
นี่พอแล้วอ๋อ
ตัวนี้เป็นจะเป็นน้ำยา น้ำยาทำความสะอาดครับผม ตัวนี้คือแปรงขนสัตว์ทำจากขน hobby horse ครับผมที่ใช้แบบใช้ตัวเดียวกับรองเท้าคัชชูได้เลยใช่ครับผมไม่กัดรองเท้า ไม่กัดเนื้อหนังเนื้อผ้าเด็ดขาดตัวนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ซับน้ำอย่างดีฮะ มันจะมีฤทธิ์เหมือนพวกผ้าหนังชามัวที่ใช้เช็ดรถของคุณผู้ชายอะฮะคือมันซับน้ำได้ดีงั้นเลย ถ้าเปรียบของผ้าเช็ดก็ประมาณผ้าเช็ดจอคอมพิวเตอร์ ผ้าเช็ดจอโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยฮะที่ซึ่งขายในตามร้านหนังสือประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบใช่ครับผม แต่ตัวนี้เป็นของแถม
มันคืออะไรอะคะ
จริงๆ จริงๆในเซ็ตโปรโมชั่นเนี้ยมันหกร้อยเก้าสิบใช่ไหมฮะ ถ้าซื้อแยกตัวเนี้ยสองร้อยห้าสิบตัวนี้สามร้อยห้าสิบตัวนี้อีกสองร้อยก็เกินราคาไปแล้วฮะ และแถมของแถมให้อีกเป็นทิชชู่เปียกครับผมของ WILKINS ที่มีน้ำยาทำความสะอาดตัวนี้ผสมอยู่ แถมให้ฟรีห้าแผ่นครับผม
อืม
ปกติจะขายเป็นกล่องแบบนี้ฮะ
ใช้ยังไงอะคะ
กล่องละสองร้อยห้าสิบคือเหมือนทิชชู่เปียกทั่วไปเลยฮะเพียงแต่ว่าจะมีน้ำยาตัวนี้อยู่ คือเราเอาซองออกมาฉีกเราเอาทิชชู่เปียกออกมาแบบเวลาแบบกระเป๋าคุณผู้หญิงเงี้ยฮะ
แล้ว
โดนซอสเกรวี่พิซซ่าสเต็กอะไรเงี้ยหรือว่าซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยตกใส่เช็ดได้เลยก่อนที่มันจะซึมเข้าด้านใน
อ๋อก็คือ
เอ้ยยี่ห้อนี้ว่ะที่เหมือนมีคนทำรีวิวเอาไปเช็ดกระเป๋า
ไม่รู้
ใช่ครับ
หลุยอะไรพวกนั้นอ่ะ
ไม่รู้
ใช่ของข้าวปลาหนังแท้เนี่ยทำได้
ใช่ไหม
คือถ้าเราถ้าเรากลัวว่าถ้าขัดทั้งใบเนี่ยแล้วมันจะลอกใช่ไหมฮะ
คุณคุ้นๆละ
เราต้องใช้วิธีอย่างนี้ฮะเอาตัวน้ำยาตัวนี้ฮะหยดลงไปผ้าไมโครไฟเบอร์นี้สักสามถึงห้าหยด
อ่าฮะ
แล้วเราไปวนแค่ตรงจุดที่มันสกปรกครับ แค่นั้นได้เลย
อืม
ใช่ครับผม แต่จริงๆแล้วก็ขัดได้นะครับเพราะว่าแปรงตัวนี้มันขัดเครื่องหนังได้เลย
โอเค
ใช่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เปื้อนทั้งใบเนี่ยเราทำเฉพาะจุดพอ ไม่ต้องส่งไปกับสปากระเป๋าหรือสปารองเท้าเลยฮะ
อืม
ก็คือหยดอันนี้เลยไม่ต้องจุ่มน้ำ
ใช่ครับผมใช่เป็นแบบเข้มข้นไปเลยหรือว่ารองเท้าแบบเอ๊ะสมมติพื้นโฟมหรือว่าพื้นพื้นไอ้ตัวหนังอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิดตรงไหนจุดที่ไหนที่มันแบบคราบสกปรกลึกๆหน่อย เราก็ทำวิธีเดียวกันฮะเอาตัวเนี้ยหยดน้ำยาตัวเนี้ยหยดใส่นี่สี่ห้าหยดแล้วก็วน มันจะจางลงเรื่อยๆครับทำบ่อยๆมันจะจางลงมันไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะจางลงเรื่อยๆฮะ
อ
ใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆหรือคราบโคลนหนักๆเนี่ยตัวนี้เอาเอาอยู่ฮะใช่ครับผม
ืม
โอเคอ่ะหนึ่งชุดหนึ่งชุด
ครับผมได้เลยฮะ